Don't be ridiculous. I'm sorry.
ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม ในช่องที่ชื่อว่าโดปามีนนะครับ ก็ ผมก็มา ทำคลิปเป็นคลิปแรกสำหรับ Blox Fruits นะครับ คุณอยากรู้อยากติดตามอะไรผมก็ตามในช่องนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ แบบ story ยาวๆไปนะครับ อยากดูแล้วใช่ไหมล่ะครับ ลุยแล้วครับ แต่เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ผมอาจจะทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ บางคำพูดอาจจะเป็นคำหยาบผมอาจจะเซ็นเซอร์ไม่หมดเพราะผมก็เพิ่งเคยตัดคลิปเหมือนกันครับ ไปครับไปลุยเลยย่า ไป ผมเป็นโจรสลัดแน่นอน ผม จะไปคว้าวันพีซไงท่านผู้ชม มาครับ เกาะ Pirate Starter นะครับ มาด้วย กับ skin ที่ผมยังไม่มีผมกำลังหาอยู่เดี๋ยวผม แปะให้ว่าผมจะเอา skin อะไรนะครับอ่า ผมไปโอ้ยทำไมหมวกมันสีขาวแล้วมันไม่โหลดแน่เลย ไม่เป็นไรครับ เริ่มฟาร์มกันเลยนะครับ quest แรก ฟาร์มแบบรวดเร็ว ต่อย โยกต่อยโยกต่อย ดึบ ดึบดึบ โอ้ยโอ้ยดึบ นี่ ห้าตัวโอ้ยโดนลุม เดี๋ยวฟาร์มนึงนะครับโบ๊ะบาโบ๊ะ ฟาร์มไปหนึ่งขอฟาร์มแป๊บหนึ่งขอฟาร์มแป๊บหนึ่งโอ้ยเจ็บ ฟาร์มแป๊บหนึ่งฟาร์มแป๊บหนึ่ง โซโซโซโอ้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  โอ้มันจะเป็นโจรสลัดยังไงเนี่ย แค่นี้ผมก็จะตายละห้าตัว หมาหมูนี่ว่า ไม่แน่จริงไม่แน่จริงไม่แน่จริง อย่ามาหืออย่ามาอืออย่ามาอือตึ๊บตึ๊บตึ๊บหือ โอเคโอเค นะฮะ melee เลย ผมอัพ melee ไปก่อนเลยสิบสามไปจัดไป โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยมัน มันแย่งตัวผมผมไม่ให้ผมมาให้ผมมาให้ ผมมาให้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  อึ๊บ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  ผมได้นะเนี่ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ สองตัวพละ โซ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 กินโจ โอเคอีกตัวเดียวฮะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ มาโอเคเวลเจ็ดละ เวลเจ็ดแล้วครับ มันต้องเวลสิบใช่ไหมฮะอันนี้ ตัวผมไล่เอาก่อน เราจะไปแบบไวๆนะฮะผมจะไป เออเนี่ย เอาจริงนะผมก็เป็นผู้เล่น เก่าเลยแหละแบบผมก็รู้ว่ามันเล่นยังไงแต่ อยากสนุกไงเอาแล้วมันหายไปไหนตัวหนึ่งอะ โอ้โห มันมีโปรอยู่เหรอเนี่ยผมเพิ่งเห็นนั่นน่ะ เปิดสคริปต์แล้วน่ะโอเค ไป ก่อนต่อไปนะครับ โซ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 โอเค ต่อต่อไปกัน วาร์ปเลย โอเคผม set spawn ไว้นี่ก่อน โอเคฮะ เรามาอยู่ที่เกาะลิงกิงกองกองแกงกองแกง กันแล้วนะครับ มังกี้โอเคเดี๋ยวผม ไปหาอันนี้ก่อนนะฮะ หาโค้ดแป๊บนึง ผมไม่ไหวแล้ว โอเค มาฮะ ยี่สิบนาที ตามไป อึบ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 เอ้ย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 มันฟาร์มโหด สวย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 เออสวยเรียบร้อยผมครับ อีกสามตัวนะครับ หนึ่งสองสามเฮ้ยมันจะรู้ไหมเนี่ย ผมไปแยกมาเลยเอ้ย อะไรคือทางลัดผมเอาหมดนะครับ <laughs> สวยว้าวไม่นะโอเคได้อยู่ ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย เฮ้ยผมแรงกว่านะผมตีแรงกว่านะเพื่อน ให้เรียบร้อย โอเคผมมีเวลทำไมเวลสิบเจ็ดอยู่อะ เอาก่อนเอาก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค นะครับต่อไปก็กอริลล่านะครับผมไปต่อยกอริลล่าก่อน ผมถึงขั้นเก็บไปต่อยกอริลล่าแล้วโอเคโผล่มาแล้ว ใส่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  ใส่ใส่ใส่ ปึ๊บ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 ต่อย เมาส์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  one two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  three one two three one two three โอเค นะครับ โอ้เราจะ stat อันนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค สิบเก้าแล้วสิบเก้าแล้ว โอเค ฮึบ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 ต่อยต่อยต่อยโอเค ต่อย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  ต่อยต่อยต่อยโอเคต่อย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  มาดิมาดิ นี่ขนาดยืนยังตีไม่เข้าเลยนี่ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบนี่ใส่ เอามันตกแล้วอ่ะ โอ้โห เอ ปับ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 เอ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยหลบหลบ ก้มยังก้มเก็บก้มเก็บผลไม้ โอเคก้มเก็บละ ต่อไปฮะ หิวเลือดก่อนนี่ อืม อืม อย่าอย่าอย่าก้มเก็บตอนนี้ ก้มเก็บยังโอเคก้มเก็บแล้ว พลังอะไรพลังอ่าพลังอะไร อืมเฮ้ยจะตายโอ้ ผมตาย ผมตายแล้วเนี่ยผมตายรอบหนึ่งละอุ้ยไม่นะถ้าผมเกิดใกล้ไกล ไม่นะผมต้องไปก่อนปึ๊บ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  นี่นะครับเห็ดนี่คือข้อเสียของคนที่ไม่ไม่อัพ stat เลือดนะฮะ ครับ ยี่สิบหกไปฮะยี่สิบเจ็ดแล้วฮะยี่สิบแปดแล้วฮะ โอ้โหยี่สิบเก้าฮะเวลเดียวฮะ ชุบชับชุบชับโอเคไปเกาะต่อไปกันนะครับผมเฮ้ยแวะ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 แป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บ โอเคแค่นี้แหละ เฮ้ยผมผมไปซื้อสตาร์ไว้นี่ดีกว่า เพราะเดี๋ยวผมน่าจะได้ฟาร์มตรงนี้ยาวๆอยู่ ปึ๊บ ปึ๊บไป เกมไวเกมไว รีเพลสนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จุบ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 เฮ้ยหลบดิหลบดิ พิ้วพิ้วพิ้วไหว อืมเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่นี่โดนไปแล้วหนึ่งโดนไปแล้วหนึ่งตัว หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ แกนสแลมครับน้องแกนสแลม จับเอาแกนสแลมอ่ะ นี่ต่อยวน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 ปิกปิกต่อยวน ต่อยวนนะครับต่อยวน ภาพทายามพื้นหนึ่งทีคือหลบ skill skill move skill move skill move ผมเต็มอ่ะบอกแค่นั้นแหละอุ้ยผมจะตายผมจะตายผมไม่ตายผมไม่ตาย เฮ้ยเรียบร้อย รอรอรอเฮ้ยเฮ้ยมันจะเปิดต่อโอเค เฮ้ยผมยัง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 ไม่โอ้ยเจ็บเลยรอรอรอ ยัง ผมดีดี ยังดีไม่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  เฮ้ยโอ้ยอย่าอย่ามาผมได้นะได้ผลผลผม ตาย ผมจะซัดกับมันผมไม่สน ไม่ซัดดีไหมเนี่ยผมไม่เอาดีกว่า ผมไม่มีเวลามา เขาเรียกว่า มีเวลามาคุยกับ หืมไม่สนไม่สนไม่สนตัวสุดท้ายอยู่ไหน <gasps> ชี้หายแล้วครับผมเอาตัวนี้ดีกว่า มันเปิด พี วี พี ผมไม่เปิดหรอก ผมไม่ใช่จะเปิดตัว โอ้ย มันแย่งผมหมดเลยดูดิ เมื่อไหร่ผมจะอันนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอรอ รอผมเวลพัด ผมจะเวลพัดอยู่ เอาไปดิ เวลพัดละ ไม่ให้ด้วย ไม่ให้ด้วย คี ตัวสุดท้ายครับ เอาครับ ยึกยัก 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 โอเค สี่สิบเอ็ด ทีนี้ผมจะไปตีตัวด้านหลังนะครับ ไหนนี่ นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวผมวาร์ปไปก่อน ปึ๊บ โอเค ผมได้ไหม โอเค เฮ้ย ไม่เอา มันจะฆ่าผมมาดิ พูดพีดเหรอ พีดพูดมันว่าละ ใช่ไหม อีแหละ อีกตัวแหละ อุ้ย ฮา สวยครับ ผลนี้สวยเลยแมกมา ฟาร์มดีด้วย ไประเบิดความมันกับมันก่อนแป๊บหนึ่ง ร้อยเลย ผมยัดตรงนี้หมดเลย ไม่ไหวแล้ว ไหน ไหน เดี๋ยวก่อน เฮ้ มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ มาตเตอรี่ผม ต่อยกับเชฟก่อน โอเค มา อยู่ไหน อืม ตบไปหนึ่งที ฟันเข้าไหม โอ้ย เจ็บเลย เจ็บเลยทีนี้ ไม่เอา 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 ตายเลยเหรอ อือหือ ตายซะ อืม เฮ้ย อย่านะ อย่านะ อย่าใช้ท่านะ เฮ้ย ไม่ถึง ไม่ถึง ดีละ อืม สวยครับ มาตอรี่ เอ้า ผมไม่ได้อันนี้หรอ เอ้ย ใช้กระทะเหล็ก เอ้ย อุ้ย หายแล้ว มุดก่อน มุดก่อน นี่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  โอ้ย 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 ไม่ดี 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 อย่างนี้ก็ตบมือไปหนึ่งที อย่าเด้อ อย่าเด้อสู้ ตบมือก่อน เอ้ย เอ้ย ถ้ามันไกล ยังไง ยังไง ติดเหรอ อันนี้ ตบมือ ถ้าไม่โดนผมหรอก เลยเถอะ ไม่โดนหรอกเนาะ นี่ไม่โดน ติดบั๊ก โอ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ตายเลยครับผม ไม่นะ ผมจะได้ไหมเนี่ย ผมตีไปตั้งเยอะ โอเค thank you thank you เดี๋ยวพันแล้ว โอเค เกาะใหม่แล้วป่ะ next island แล้ว ใกล้ๆคือนี่แล้วจะสปาก่อน โอเค ปึ้ง โอเคนะครับ นี่ตรงนี้ วันนี้ง่ายเลยนี่ง่ายเลย เอามาตีไม่ได้ อืมโอเค รู้เรื่อง รู้เรื่อง อืม ทำยาวๆไปครับแปดตัวเลยลูก มาดูว่าเวลพัดเท่าไหร่ ผมได้ skill สองมากเลยตอนเนี้ย มัน คือเข้าใจ skill นี้นะแบบ มันดีนะแต่แบบผม ท้อแท้ท้อแท้กับ skill นะโป้ง นี่ โป้ง โอเค หกสิบสี่ไปเลย เออ นี่ มันไม่รู้ว่ากี่นาทีถึงจะสุ่มผลได้รอบ แต่ผลผลนี้ผมก็ลากยาวๆตบมือสักหน่อยนะ รักกันไว้เถอะแล้วเกิดร่วมแดนไทย อึกอึก อ่า เล่นสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมก็พอแล้ว เดี๋ยวผม เหนื่อยเหนื่อยเออเออมาแล้วแล้วแล้ว โอเค อืม จุ้ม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  ดำดินมุดดินมุดดินแล้ว quest ผมอะ เดี๋ยว quest ผมหายไปไหน ผมไม่รับ quest เหรอ แล้วเมื่อกี้ผมฟังทำไมอะ อ๋อ มันไม่ต้องอันนี้ก็ได้ผมหมุนตามเมาส์เลยนี่หว่า ตุ๊ตุ๊ตุ๊ เกิดหรือยังเกิดหรือยัง โอเคลากมาลากมาต่อแถวต่อแถว ต่อแถวต่อแถว โอเคหมุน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 วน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 แล้วก็วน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  วนวนโอเค ปึ้ง ใครจับใครอ่ะ อ้าวผมแค่หมื่นเอง ผมไป quest ต่อไปได้ยัง เจ็ดสิบห้า โอเคว่าผมจะพักไว้ตรงนี้แหละ ผมเริ่มเหนื่อยแล้วนี่การผจญภัยครั้งใหม่ของผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ